เศรษฐกิจเกาหลีเนี่ยมันทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยอึดอัดจนอยากจะเรียกประเทศตัวเองว่านรกโชซ็อน เบื้องหลังความเจริญก้าวหน้าคือความเครียดแล้วก็แรงกดดันมหาศาลที่ทุกคนในประเทศต้องเผชิญ เกมแห่งความขมขื่นของคนเกาหลีว่าเกิดมาเนี่ยเขาต้องเผชิญในความแข่งขันตลอดเวลานะฮะและอีกอย่างคือปัญหาประชากรสูงวัยก็มีผลนะครับทำให้คนรุ่นใหม่ต้องแบกภาระเยอะในการดูแลครอบครัวดูแลคนสูงวัยผมก็สงสารประเทศเกาหลีเนาะนี่จะรบไปถึงไหนถ้าไม่มีอเมริกานะป่านนี้เขารวมประเทศไปแล้วไม่มีจีนด้วยก็ได้อะจีนก็ไปยุ่งกับเขาทำไมไม่รู้เขาจะยึดก็ยึดไปแล้วดันไปกลัวอเมริกาบุกไปรบกับอเมริกาด้วยตายไปตั้งเป็นแสนน่ะ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องประเทศหนึ่งฮะที่มีชื่อเรียกว่าโชซ็อน แล้วเราจะพูดว่านรกโชซ็อนมีจริงนะฮะ โชซ็อนเป็นชื่อเก่าของคาบสมุทรเกาหลี เกาหลีนี่เป็น ชื่อที่เรียกมาตั้งแต่บั้มโบราณพันกว่าปีก่อนก็คือโคโรยอ โคโรยอก็ย่อมาเป็นโคเรียนะฮะโคเรียก็เป็นเกาหลีได้ยังไงก็ไม่ทราบ แต่สิ่งที่เราจะบอกว่าประเทศเกาหลีเหนือใต้เนี่ยแบ่งแยกกันด้วยเส้นทางที่38เนี่ย ตั้งแต่ปี 1953 เนี่ยด้วยสงครามเย็นเนี่ยเกิดจากการที่จีนมีอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ แล้วก็สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นมีอุดมการณ์ประชาธิปไตยก็รบกันเพื่อแบ่งแยกประเทศนี้ ออกจากกัน รวมประชากรทั้งเหนือทั้งใต้นี่80 ล้านคน คราวนี้เหนือเราไม่พูดถึงครับเหนือมันตกเทรนตกยุคไปแล้วยังอยู่ในยุคโบราณอยู่เลย ยังอยู่ในยุคราชวงศ์อยู่เลยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แตกต่าง เหนือกับใต้นี่แตกต่างนะฮะเราจะบอกว่าเกาหลีใต้ตอนนี้มีชื่อเสียงดังมากเรื่องเกี่ยวกับ ความวุ่นวายในกัมพูชา รัฐบาลเกาหลีใต้ได้ทำการช่วยภารกิจที่ว่าช่วยเหลือประชาชนทำให้พวกแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย แตกกระเจิงไปเลยนะฮะใน กัมพูชาสิ่งที่อยากจะบอกว่า ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ชื่ออีแจยองเนี่ยเป็นคนที่เด็ดขาดมากนะน่าชื่นชมนะฮะ สั่งการแบบฉับไวนะฮะและยังพูดว่าประเทศไทยเราเนี่ยข้างบ้านกัมพูชาเนี่ยยังไม่สามารถช่วยประชาชนชาวไทยได้เลยทั้งๆที่อยู่ห่างกันไม่ ถึง200กิโลเมืองหลวงนะครับ ถ้านับเมืองหลวง พนมเปญไปที่กรุงเทพก็อาจจะสักหลายร้อยกิโลอยู่500กิโลแล้วกันนะฮะแต่ถ้านับจากเมืองหลวงนะฮะกัมพูชาเนี่ยพนมเปญไปถึงที่ กรุงโซลเนี่ยมัน 3-4,000 กิโลเลยนะครับ 4,000 กิโลแล้วกันตัวเลขกลมๆ 4,000 กับ500เอาตีว่า500กับ5,000 แล้วกัน10 เท่านะฮะ เรามองว่าเกาหลีใต้ทำไมสามารถช่วยประชาชนเขาได้ภายในพริบตานะแต่ประเทศไทยเราเนี่ย ไม่ทำอะไรเลยนะฮะ การโกงหรือการทุจริตโดนจับการยึดทรัพย์ ต้องติดคุกทันทีประธานาธิบดีบอกนะครับ คนโกงคนทุจริตไม่มีสิทธิ์มาบริหารประเทศนะฮะ เพราะคนโชคร้ายที่สุดคือประชาชนเหล่านี้เองนะฮะประชาชนและประเทศชาติต้องมาก่อนเรื่องส่วนตัวเสมอถ้าผู้นำเราคิดแบบนี้เนี่ยผมว่าประเทศไทยเราคงเจริญไปนานแล้วล่ะ คราวนี้เรามามองลึกไปนิดหนึ่งนะฮะว่าทำไมผมเรียกเกาหลีใต้ว่านรกโชซ็อน จริงๆประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศที่น่าอยู่ไหมผมเคยไปเที่ยวอยู่3หนนะฮะเคยไปอยู่สักเดือนหนึ่งตอนนั้นก็ไปดูงานนะแล้วก็ไปฝึกอบรมอะไรประมาณนั้น แล้วรู้สึกบางอย่างว่าคนเกาหลีนี่ ผมยกนิ้วให้ ขยันนะฮะแต่นิสัยไม่ค่อยดีคือ ค่อนข้างจะแบบผมเรียกว่าอะไรดีห่ามๆหน่อยนะแต่โดยส่วนตัวไม่มีอะไรโดยส่วนตัวก็เป็นคนปกติแต่ว่าจะมีนิสัยที่แบบ รุนแรงหน่อย รุนแรงเขาหมายความว่าเขาไม่ค่อยเก็บอาการอะ โกรธก็โกรธเกลียดก็เกลียดจะเบิร์ดกะโหลกใครก็เบิร์ดอ่ะ ก็แต่ว่าสิ่งที่อย่างมองในแง่ดีก็คือเขาเป็นคนจริงใจนะก็กินเหล้าทีไรก็จริงใจทุกที คนเกาหลีกินเหล้าเก่งมากนะฮะ สิ่งที่อยากจะบอกว่าเขาเติบโตเศรษฐกิจที่โดดเด่นรุ่งเรืองเนี่ย GDP นี่ติดอันดับ10ของโลกนะฮะได้ด้วยประมาณ 1.7 1.8 ล้านล้านเหรียญนะฮะประเทศไทยเรามี 500,000 ล้านเหรียญ ก็ห่างกับเขาอยู่ประมาณ4เท่านะฮะเปรียบเทียบแล้วเนี่ย GDP per capita คือต่อคนเนี่ย ของเราประมาณ 200,000 กว่าของเขาประมาณล้านกว่าก็ต่างกัน5เท่าแล้วกันเอาว่าประมาณ5เท่าแล้วกันนะง่ายๆ เราก็มองสิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมเป็นเช่นนั้นผมว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยก็คือคนเขาพัฒนาเร็วกว่าดีกว่าเก่งกว่าโดยเฉพาะการเน้นการศึกษาวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมอย่างเข้มข้นสร้างทรัพยากรมนุษย์อย่างมีคุณค่าคือเราเลิกพูดเรื่องอื่นเนี่ย พูดง่ายๆนะคุณอยากให้ประเทศไทยเจริญนะคุณพัฒนาคนให้มันเก่งก็จบแล้วแต่มีแต่นิดหนึ่งการพัฒนาคนให้เก่งคุณต้องแลก ได้หลายอย่างนะ ที่เกาหลีแลกมาเนี่ยพัฒนากระโดดจากพัฒนาประเทศที่ยากจนจนมาเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่ม OECD คือประเทศพัฒนาแล้วนะมี30กว่าประเทศ ประเทศไทยเราพยายามจะขอเขาไปอยู่เขาไม่ให้อยู่นะ ตอนนี้ยังขออยู่เลยแรงกดดันมหาศาล มันจะเกิดกับ คนที่พัฒนาเร็ว เหมือนประเทศจีนเหมือนประเทศเกาหลีนี่แหละครับเศรษฐกิจจีนเศรษฐกิจเกาหลีเนี่ยมันทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยอึดอัดนะจนอยากจะเรียกประเทศตัวเองว่านรกโชซ็อน แรงกดดันมันมีอะไรบ้าง ผมก็เคยเห็นคนเกาหลีทำงานแล้วผมก็บอกคนญี่ปุ่นนะทำงานหนักนะคนเกาหลีหนักกว่านี่คนญี่ปุ่นพูดนะแล้วผมไปประสบกับตัวเองเนาะตอนนั้นผมก็ไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วผมก็ทำงาน คนญี่ปุ่นเขาเลิกงาน 3 ทุ่มแล้วเขาเริ่มงาน 7 โมงเช้าผมถามว่าเขาทำได้ยังไงเขาบอกก็ไปถึงก็นอน <laughs> ตื่นมาก็ทำงานต่อ ไม่ได้ทำอะไร นะกินข้าวก็กินที่บริษัทเนี่ยตั้ง3 มื้อน่ะนะ เลี้ยง3 มื้อไปเลยทำงานอย่างกับหุ่นยนต์ทำงานแบบจนหมดแรงอะนะฮะ แต่คนญี่ปุ่นบอกว่าคนเกาหลีขยันกว่าเขาผมจะมีขยันกว่านี้เหรอวะเขาบอกคนเกาหลีทำงานโต้รุ่ง ไม่ได้ทำงานเลิก 3 ทุ่มเอาก็แล้วว่ากันไปนะแต่ว่า ผมเห็นว่าจริงนะเห็นว่าจริงคราวนี้สิ่งที่อยากจะบอกว่าการที่เขาเป็นคนอย่างนั้นเพราะอะไรนะฮะคนรุ่นใหม่ ทำไม่ไหวแล้วคนรุ่นเก่าอาจจะเจอ โศกนาฏกรรมในชีวิตที่มันรุนแรงแล้วก็ทำให้เขาต้องต่อสู้ดิ้นรนนะแต่คนรุ่นใหม่เนี่ย เขาเรียนหนังสือมาเยอะ เขาเรียนหนังสือแบบใช่เรียนปกตินะ ไม่รู้คนรุ่นนี้ทันหรือเปล่านะแต่คนรุ่นผมอาจจะทันอยู่ ที่คนแย่งกันเข้ามหาวิทยาลัยแบบบ้าคลั่งอ่ะ300,000เอา30,000อะไร ประมาณนั้นนะ แล้วถ้าเป็นคณะที่มันดังๆเนี่ยก็100เอา1อะไรประมาณนั้นนะบอกเอ๊ะแล้วมันจะแข่งบ้าคลั่งกันไปอย่างนั้นไปทำไมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันระบบแพ้คัดออกต้องแข่งขันสูงเพื่อเข้ามหาลัยชั้นนำเช่นกลุ่ม Sky Seoul National University แล้วก็ Korea University ยองเซง University เนี่ยการสอบเข้ามหาลัยเป็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะ มันจะมีมหกรรมสอบเข้ามหาลัยเหมือนกับที่เรียกว่าเกาเข่าในประเทศจีนแหละ เกาเข่าในประเทศจีนก็โหดนะแต่ผมว่าเกาหลีก็โหดพอกันนะผมไม่รู้ใครโหดกว่าเนาะแต่ถ้าเทียบกับระบบเอนทรานซ์ในสมัยผมเด็กๆเนี่ย ผมว่าระบบเอนทรานซ์ของเราก็ไม่เลวนะไม่เลวหมายความว่ามันโหดนะ คือถ้าคนสอบเข้าไปเรียนมหาลัยของรัฐไม่ได้เนี่ย มันเหมือนสอบ วิชาชีวิตตกอ่ะ มันก็เลยจำเป็นจะต้องสอบให้ได้ไงก็แปลกดีนะผมก็ย้อนกลับไปคิดเรื่องการสอบเข้ามหาลัยของผมกับของคนเกาหลีกับคนญี่ปุ่นเนี่ยผมว่ามันก็โหดเหมือนกันนะแต่สมัยนี้อาจจะไม่โหดละนะแต่ว่าสมัยก่อนมันการแข่งขันเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากมัน10 ต่อ 1นี่มันก็โหดไปหน่อยนะ ถ้า100 ต่อ 1นี่ก็ไม่ไหวนะเรียกว่าแทบจะไม่มีใครเหลือไปแล้วรอดไปได้เลยแต่สิ่งสำคัญที่ไทยเราเนี่ยไม่มีก็คือระบบ seniority ความเข้มข้นของ ความก้าวหน้ามันขึ้นอยู่กับเจ้านายอย่างยิ่งนะขึ้นอยู่กับรุ่นพี่อย่างยิ่งนะภาษาญี่ปุ่นกับภาษาเกาหลีเหมือนกันนะ เซมไปนะฮะซึ่งเป็นภาษาโบราณของจีนนะฮะเซียนเปย นะฮะก็คือแปลว่ารุ่นก่อนรุ่นพี่นั่นแหละ มันเป็นคำเดียวกันนะใช้ตั้งแต่ศัพท์สมัยเมื่อพันกว่าปีก่อนก็ยังใช้อยู่เลยเซมไปคุณไม่เคยได้ยินบ่อยๆในหนังเกาหลีในหนังญี่ปุ่นนะเซมไปเซมไปเนี่ยมันก็คือมันเป็นความเหลวแหลกหรือว่าเป็นความดีผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันหนักมากอ่ะก็คือสำหรับคนเกาหลีอ่ะคุณเป็นพี่เนี่ยคุณได้เปรียบน้องเยอะมากนะเหมือนกับระบบโซตัสในมหาลัยเนี่ยอะไรประมาณนั้นน่ะแต่มันยังออกมาสู่ระบบการทำงานด้วยไงระบบโซตัสในมหาลัยในหลังๆนี่อาจจะไม่มีแล้วระบายผมเนี่ยมีเยอะนะผมเป็นประธานเชียร์เป็นหัวหน้าภาควิชาเนาะประธานเขาเรียกประธานภาควิชาไม่ใช่หัวหน้า ประธานภาควิชาเนาะแล้วผมก็จัดการเรื่องเกี่ยวกับรับน้อง ร้องเพลงเชียร์อะไรพวกนี้ผมก็รู้สึกว่าโอ้โห ระบบมันโหดว่ะ <laughs> ไม่รู้ใครคิด <laughs> ตัวผมเองเป็นรุ่นน้องมาก่อนผมก็เจอไงแล้วไปเจออีก แล้วรู้สึกว่ามันก็โหดว่ะแต่ว่าที่เกาหลีก็คล้ายๆกันนะถ้าคนที่คุณอยู่ในรุ่นผมจะเจอระบบโซตัสที่โหดนะแล้วก็ได้ชื่อว่า พิสูจน์ความเข้มแข็งบางอย่างแต่ว่าในระบบสังคมเกาหลีก็เป็นแบบนั้น ถ้าคุณนึกไม่ออกเป็นระบบโซตัสของ มหาลัยในสมัยเมื่อ 30-40 ปีก่อนเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะฉะนั้นผลกระทบทางสังคมมันก็เลยสูงไงคือคุณทำงานหนักไม่พอนะคุณต้องเอาใจเจ้านายเอาใจรุ่นพี่โอ้โหมันเครียดมากชีวิตฉะนั้นอัตราฆ่าตัวตายในเกาหลีก็สูงเป็นระดับต้นๆของโลกเลยนะไม่พอคนเกาหลียังมีอัตราการแต่งงานต่ำมีอัตราการเกิดต่ำ <laughs> ที่สุดในโลกคือมีหลายอย่างที่คุณไม่นึกไม่ฝันว่าประเทศที่เจริญเร็ว แต่ความเครียดเนี่ยมันมีหมดเลย 1 คนไม่แต่งงาน 2 คนไม่มีลูก 3 คนฆ่าตัวตาย 4 คนแม่งโดนกดดันในชีวิต 5 คนทำงานหนักเกินเหตุนะฮะ ฉะนั้นตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ประสบความสำเร็จของเกาหลีใต้ มันอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณวัดว่าคนเกาหลีมีความสุข มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่ามันมี ดี ดีมากเยี่ยมมาก ไม่ใช่ที่คุณคิดหรอกครับ อยู่เมืองไทยดีแหละครับ อย่าไปเขาเรียกว่าอวยเกาหลีเยอะนะฮะ เกาหลีเนี่ยเขาอาจจะมีบางอย่างที่ดีกว่าเราบ้างในเรื่องของ standard แต่ว่าในเรื่องของความสุขในชีวิต ผมว่าคนไทยมีดีกว่าเยอะนะฮะ เบื้องหลังความเจริญก้าวหน้าคือความเครียด แล้วก็แรงกดดันมหาศาลที่ทุกคนในประเทศต้องเผชิญ อ่านเกมตัวนี้ด้วยนะครับ เกมก็คือเกมแห่งความ ขมขื่นของคนเกาหลีนะฮะว่าเกิดมาเนี่ยเขาต้องเผชิญในความแข่งขันตลอดเวลานะฮะเกณฑ์ทหาร2ปี สมัยก่อน3ปี ตอนนี้ลดมา2ปีแล้ว เรื่องเกณฑ์ทหารก็เป็นเรื่องหนึ่งครับที่ผมก็เคยผ่านระบบเกณฑ์ทหารมาเนาะ ความหมายคืออยู่ในประเทศไทยเนี่ย ผมเป็น เพื่อนๆญาติๆผมหลายคนนี่เขาก็ไม่ต้องเกณฑ์เนาะผมก็เลยบอกพ่อผมว่า ป๊าไม่เกณฑ์ทหารได้ไหมป๊าบอกไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปเกณฑ์ทหาร เอ้าเขาเห็นเขายัดเงินกันเขาก็จ่าย10,000เขาก็ไม่ต้องเป็นแล้วนะป๊าบอก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่จ่ายตังค์ไปเป็นทหารเลยโอ้ผมก็กลัวมากเลยไปเกณฑ์ทหารเกณฑ์เนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจเอาวะ เราก็ไปเรียนรด.แล้วกัน ผมก็เลยตัดสินใจไปเรียนรด.ตอนแรกว่าจะไม่เรียนแล้วนะ ก็เลยไปอยู่เรียนรด.อยู่3ปีเพื่อไม่ให้เกณฑ์ทหารเนาะแต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรเนาะก็ดีนี่ แต่ว่ามันที่มันกดดันก็คือว่าการตัดผมนั่นเองเรื่องอื่นไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ผมก็เป็นหัวหน้ากองร้อยนะก็คอยบังคับบัญชาลูกน้องอะไรพวกนี้ก็สนุกดี แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสนุกดี แต่ว่ามันแค่วันเสาร์วันเดียวเอง สนุกสนานเฮฮาไป รู้สึกว่าทุกวันนี้ยังนึกถึงมันเลยว่าสนุกดีนะแต่ว่าสิ่งที่คนเกาหลีมันไม่ได้รู้สึกเหมือนผมหรอก มันเครียดตายห่าพูดตรงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากองทัพเกาหลีเนี่ยเจอวิกฤตการขาดการกำลังพลเนี่ยเพราะเหตุผลก็คือว่าเขาลดการเกณฑ์ทหารจากทุกคนต้องเป็นทหารนะ คุณเป็นดารา คุณเป็นพ่อคุณยิ่งใหญ่ยังไงนะ คุณต้องเกณฑ์ทหารนะโอ้มันโหดมากเลยอ่ะ พ่อเป็นนายกก็ยังต้องลูกก็ต้องเกณฑ์ทหารนะ สรุปแล้วคือทุกคนเป็นทหารหมด มันก็ทำให้คนมันมีคุณภาพ ผมว่าระบบรด.ประเทศไทยนี่ทำดีๆก็ดีนะ มันฝึกให้คนมีคุณภาพขึ้นมาระดับหนึ่งอะระดับหนึ่งก็หมายความว่า รู้จักระเบียบวินัย รู้จักที่จะแบบอดทนอะอดทนกับอะไรก็ไม่รู้บ้าบอคอแตก ในชีวิตเราก็ต้องอดทนนะ ถ้าเราไม่อดทนเราผ่านมันไปไม่ได้ไงฉะนั้นการมันจะแก้ปัญหาไอ้พวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อให้มันมีความอึดนิดนึง มันไม่มากหรอกแต่นิดนึง แต่ดีกว่าไม่เคยเจอเลยนะชีวิตเนี่ย คุณโดนเหยียดหยามอ่ะ แล้วคุณก็โดนเบิร์ดกะโหลกอ่ะเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายคุณนะ แต่ว่าเบิร์ดกะโหลกหมายความว่าเขาทำให้คนรู้สึกว่าคุณต่ำต้อยด้อยค่า และให้คุณออกกำลังกายจนเหงื่อโทรมกายอ่ะได้บังคับทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การทำร้ายร่างกายอ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก พอ ลูกผมก็เลยเรียนรด.กันหมดแต่ว่าที่เกาหลีเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าจาก3ปีเป็น2ปีเนาะและสิ่งที่ เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคนเกาหลีเนี่ยผู้หญิงเกาหลี1คนเนี่ยมีลูก 0.72 คนก็คือคนเกาหลีสูญพันธุ์แน่นอนนะเหมือนคนไทยเนี่ยสูญพันธุ์แน่นอนคนไทยยัง 1.2 นะคนเกาหลี 0.72 เองนะน่ากลัวสุดๆฉะนั้นทหารที่เคยมี 700,000 คนอ่ะตอนนี้เหลือแค่ 450,000 คนเขาต้องการ 500,000 แต่มันหาไม่ได้เพราะคนมันไม่เกิดไงมันไม่มีเด็กหนุ่มไง ผมจำได้ว่าทหาร 700,000 คนเนี่ยของเกาหลีเนี่ยมัน ต้องมีเยอะขนาดนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเกาหลีเหนือมี 900,000 เขาต้องมีตัวเลขให้ใกล้เคียงอ่ะตอนนี้เหลือแค่ 450,000 นี่ก็ไกลมากแล้วเกาหลีเหนือก็ยังมีลูกเยอะอยู่เนาะเพราะว่าเขามีเวลาว่างเยอะไม่เครียดชีวิตไม่เครียดแล้วก็เขาไม่ได้มีอะไรที่ต้องมานั่งแข่งขันกันบ้าบอคอแตกผมไม่บอกว่าสังคมที่คุณบอกว่าดีๆของเกาหลีใต้เนี่ยคุณไปดูดีๆนะครับ บางทีมันก็ไม่ได้ดีจริงหรอกนะ ฉะนั้นการลดระยะเวลาการเกณฑ์ทหารจาก36เดือนเหลือ18ถึง21เดือนก็ทำให้ทหารลดลงนะฮะแล้วก็ ประชากรเนี่ยอัตราการเกิดต่ำมากนะฮะมันก็เลยทำให้มีผลกระทบต่อการเกณฑ์คนขึ้นมาเป็นทหารนะฮะ และอีกอย่างคือปัญหาประชากรสูงวัยก็มีผลนะครับทำให้ มีคนรุ่นใหม่ต้องแบกภาระเยอะในการดูแลครอบครัวดูแลคนสูงวัยคนแก่คนชราในบ้านเขาก็ต้องใช้คนหนุ่มไปดูแลแล้วไปเกณฑ์เขานานๆเนี่ย เงินเดือนนิดเดียวเนี่ยที่พอกินได้ยังไงแล้วมันเป็นภาระของประเทศด้วยผมก็สงสารประเทศเกาหลีเนาะนี่จะรบไปถึงไหนเพราะไอ้ตัวอเมริกาตัวแสบถ้าไม่มีอเมริกานะป่านนี้เขารวมประเทศไปแล้วไม่มีจีนด้วยก็ได้อะจีนก็ไปยุ่งกับเขาทำไมไม่รู้เขาจะยึดก็ยึดไปแล้ว ดันไปกลัวอเมริกาบุกก็เลยไปรบกับอเมริกาด้วยตายไปตั้งเป็นแสนน่ะ เพื่ออะไรผมว่าเหมาโจตุงตัดสินใจรบกับอเมริกานี่ผมก็ว่ายากนะ พี่ว่าเขาตัดสินใจผิดก็ไม่ได้นะอเมริกาก็เกินไปอ่ะถ้ามันเจรจากันดีๆเนี่ยมันไม่คนก็จะประหยัดคนไม่ได้เยอะเลยเหมือนสมัยเนี้ยถ้าทรัมป์กับสีจิ้นผิงเจรจาดีๆก็จะไม่มีสงครามแต่ผมคิดว่าไม่มีนะทรัมป์ไม่ใช่คนชอบสงครามสีจิ้นผิงก็ไม่ใช่คนชอบสงครามฉะนั้นสองคนนี้ไม่เกิดแน่แต่คนรุ่นหน้าจะเกิดได้คราวนี้เรามามองลึกไปอย่างหนึ่งคือนโยบายของเกาหลีเนี่ยในสมัยเนี้ยปัจจุบันเนี่ยอีแจยองเนี่ยเขาเป็นคนอย่างไรเขามีนโยบายแบบไหนเขาเป็นประธานาธิบดีเพิ่งรับตำแหน่งมาหมาดๆเหมือนกับญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นก็ ซานาเอะอิชิทากาอิชิเนี่ยก็เพิ่งรับตำแหน่งก็มองว่านโยบายเขาคืออะไรดีกว่ายุนซอกยอนเยอะเลยยุนซอกยอนนี่ผมยังเรียกว่าตัวชั่วเลยเขาบอกว่าสองคนที่ชั่วพอกัน แต่ว่ายุนซอกยอนชั่วกว่าสรุปแล้วยุนซอกยอนโดน เบิร์ดกะโหลกหายไปแล้วเพราะว่าทำชั่วเยอะอยู่ในคุกเมียก็อยู่ในคุกนะฮะ ตอนนี้เรามามองว่าอีแจยองเนี่ยเขาจะมีนโยบายยังไงบ้างเขาบอกว่า เขามีนโยบายต่างกับยุนซอกยอนคือไม่ pro อเมริกามากยุนซอกยอนนี่ pro อเมริกาสุดๆนะฮะอเมริกาว่าไงว่างั้นทำว่าไงว่างั้นลุยกับจีนเลยลุยกับญี่ปุ่นเลยแต่ว่าอีแจยองเนี่ย มีนโยบายพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่เท่าเทียมมากกว่าความสัมพันธ์แบบพึ่งพา คือเขาไม่มองอเมริกาเป็นเจ้านายเขามองอเมริกาว่าเป็นมิตรแต่ว่าเป็นมิตรเท่าเทียมก็คือคุณกับผมค้าขายกันได้คุณอย่ามาสั่งผมเยอะผมไม่ทำนะ แล้วก็มองจีนเท่าเทียม จีนคุณไม่ใช่ศัตรูผมคุณเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่จำเป็นดังนั้นการเจรจาร่วมมือทางเทคโนโลยีและพลังงานสีเขียว เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำกับจีนพูดง่ายๆว่าขาอเมริกาก็เอาขาจีนก็เอาเส้นทางเศรษฐกิจก็รักษาความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกาขยายผลการทำการค้าหรือเศรษฐกิจกับจีนนะฮะสอง partner อันนี้ฉลาดฉลาดยุนซอกยอนเยอะนะฮะ อ้าวแล้วก็ศัตรูตัวเอของคุณเกาหลีเหนือคุณจะทำยังไง ก็เสนอแนวทาง Engagement Policy 2.0 คือสร้างพื้นฐานการเจรจาเกาหลีเหนือใหม่ ให้สร้างสภาพแวดล้อมที่พูดคุยกันได้ ไม่ขัดแย้งกัน ไม่เหมือนสมัยยุนซอกยอนจะฆ่ากันตาย เพราะปัญหามันคือการผลักให้เกาหลีเหนือไปอยู่กับจีนรัสเซียจนเกินไป ก็คือการสร้างศัตรูเปล่าๆนะฮะดังนั้นเราต้องมีการร่วมมือกันกับระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ให้ดีขึ้น ฟื้นฟูให้ดีขึ้น โดยเฉพาะการทำเขตอุตสาหกรรมแกชองเนี่ยฮะที่เป็น สิ่งที่โดนข่มขู่มาตั้งแต่รัฐบาลหรือ sanction รัฐบาลที่แล้วเนี่ยทำให้มีปัญหาเยอะมากเลยนะดังนั้น อีแจยองก็เลยมีนโยบายผลักดันให้เกาหลีใต้มีฐานะที่เป็นส่วนศูนย์กลางการอุตสาหกรรมทางพลังงานและเทคโนโลยีสะอาดของเอเชีย ลดการพึ่งพานะสหรัฐที่เดียวนะฮะไปพึ่งพาตลาดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสนับสนุนการค้าเสรี การค้ากับเอเชียตะวันออกให้มากขึ้น การค้ากับตะวันตกให้มากขึ้นนะฮะยุทธศาสตร์ของเกาหลีใต้ 5 ปีที่จะไปถึงเนี่ยเขาก็เน้นยุทธศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับพลังงานสีเขียวนะ AI นวัตกรรมหมุนเวียนปัญหาสังคมที่เรียกว่าอัตราการเกิดต่ำจะต้องเร่งอัตราการเกิดให้มากขึ้น ความสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์กับจีนรัสเซีย แล้วก็สหรัฐเพิ่มช่องทางการติดต่อเกาหลีเหนือให้มากขึ้น พยายามสร้างมิตรให้เยอะนะเศรษฐกิจนวัตกรรมใหม่ๆ ผู้นำทางด้าน 3 AI R&D นะสร้าง AI Expressway สร้างดิจิตอลคอมพิวเตอร์นะสร้างสตาร์ทอัพดึงนักลงทุนต่างชาติ เป็นนโยบายเชิงบวกหมดเลย ฟังแล้ว get แล้วก็ฟังแล้วก็จริง ก็คือว่าคุณไม่มีทางไปทางไหนแล้วคุณต้องมาทางนี้ยุนซอกยอนโง่เกินนะฮะ นโยบายขวาจัดแข็งก้าวเนี่ย มันไม่ได้สร้างอะไรแน่นอน แล้วคุณจะไปพึ่งอเมริกาแบบเดียวเหมือนกับหัวชนฝาเนี่ย มันเหมือนคนมืดบอด หลับตาแล้วเอาหัวชนกำแพงให้ตายไปเลย อันนี้เขาเอาหัวออกจากกำแพงแล้วก็หันมามองซ้ายขวาแล้วว่าใครที่ไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ ขอให้ประชาชนข้ามีความสุข แล้วก็ไม่เผชิญกับสงครามนะ ง่ายๆ เพื่อประชาชน นะเท่านั้นเอง หลักการปกครองมันไม่มีอะไรเลย คุณไม่ต้องคิดเลือกตั้งบ้าบออะไรนะเลือกตั้งมันแค่เครื่องมืออันเล็ก ๆ ที่ไม่ทำก็ได้นะถ้าประชาชนอยากได้แบบนี้ก็ทำเป็นแบบนั้น แบบที่ประชาชนต้องการน่ะประชาชนเขาไม่อยากไปกากบาทหรอก <laughs> เขาอยากได้สิ่งที่ ทำแล้วดีต่อเขาอ่ะ ทำให้พลังงานลดลงทำให้ โลกไม่มีมลพิษเนี่ยอะไรพวกนี้ทำไปเถอะคุณไม่ต้องมาถามหรอกว่าประชาชนอยากได้อะไรประชาชนก็อยากได้สิ่งดีๆไง คุณทำไปเถอะแล้วก็คุณก็อยากรู้ประชาชนได้อะไรคุณก็เดินไปตามตลาดแล้วคุณก็ถามนะหรือออกประชามติก็ได้หรือแม้กระทั่งการสำรวจประชามติก็ได้สำรวจอะไรก็ว่ากันไปนะฮะถ้าคุณไม่อยากรู้นะคุณก็เอาสสคุณออกตะเวนไปดูก็ได้คุณก็จะรู้เองว่าประชาชนอยากได้อะไรนะฮะ ถ้าไม่รู้ก็หาความหมายความรู้ได้ไม่ยาก เรามาดูประวัติของอีแจยองนิดนึงว่าจริงๆแล้วเป็นคนอย่างไรจริงๆแล้วเขาเกือบจะชนะยูซอกยอนอยู่แล้วนะแพ้ไปนิดนึงนะก็ไม่รู้เป็นอะไรแพ้ได้แต่ในอดีตเขาเป็นผู้ว่าที่รับความนิยมสูงสุดนะฮะเป็นผู้ว่าราชการเมืองคยองกีนะฮะซึ่งเป็นเมืองที่มีการดำเนินนโยบายที่เรียกว่าเปิดโปงข้อมูลการใช้จ่ายของรัฐนะฮะแล้วก็มีแนวความคิดเรื่องเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือรายไตรมาสกับประชาชนทุกคนเขาเรียกว่า Basic Income นะฮะแล้วเขาก็สามารถสร้างชื่อเสียงด้วยการบริหารเมืองคยองให้ไม่ใช่คยองกีให้มีประสิทธิภาพสูงทำให้เมืองก้าวหน้าเป็นอย่างยิ่งนะฮะการวางรากฐานแนวความคิดรายได้พื้นฐานทั่วหน้านะฮะ แล้วก็มีการแจกเงินให้กับผู้เยาวชนอายุ 24 ปี 1 ล้านวอนในรูปแบบ e-voucher เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นี่เป็นงานที่เขาเคยทำมาก่อนแล้วมันประสบความสำเร็จไง อีแจยองก็เลย เป็นคนที่ popular พอสมควรนะฮะในหมู่ประชาชนเรื่องผลงานแต่ถ้ามองในเรื่องประวัติของเขาแล้วเนี่ยมันก็น่าเศร้านะ เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของเขาก็ดูแล้วไม่มีอะไรที่โดดเด่นแต่ว่ามันมีเรื่องน่าเศร้า เกิดจากครอบครัวยากจนเป็นลูกคนที่5ของ7คนครอบครัว ค่อนข้างจนนะมีปัญหาตั้งแต่เด็กต้องทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเคยมีปัญหาเรื่องบาดเจ็บ ตอนที่ทำงานแล้วก็เรียนจนจบนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยซุงอังนะฮะเป็นทนายความแล้วก็ดำเนินการทำการเมืองมาหลายปีนะฮะจนได้เป็นผู้ว่าราชการคอยองและเป็นนายกรัฐมนตรีเมืองชองนำนะแล้วก็เป็นสสนะแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรค DPK นะฮะจนได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็ผ่านเลื่อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านโศกมาเยอะนะคุยง่ายๆเป็นคนทุกข์ยากอ่ะ ไม่ใช่เกิดมากองเงินกองทองอ่ะเกิดมาลำบากโคตรอ่ะ ต่อสู้ชีวิตด้วยตัวเองอ่ะแล้วขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีด้วยตามแข้งของตัวเองนะฮะ ด้วยความปรารถนาดีของทุกๆคนนะที่จะให้ประเทศชาติเจริญ คือคนจนก็มีข้อดีนะถ้าคือบางทีผมเคยฟังคำพูดคำหนึ่งว่า คนรวยจะไม่โกงเนี่ย แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า คนที่ยากจนเนี่ยบางทีก็เห็นใจคนยากจนด้วยกันนะ แต่ถ้าคนที่ร่ำรวยเนี่ย อาจจะไม่เห็นใจก็ได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่เรา อ่านยากอ่ะบางคนก็พูดยากอ่ะเราก็ไม่พูดแล้วว่าใครดีใครเลวเนาะแต่พูดว่าประธานาธิบดียุนซอกยอนเนี่ยติดคุกอยู่เพราะโดนข้อหากบฏ และภรรยาของ ยุนซอกยอนเนี่ย ซึ่ง เป็น สตรีหมายเลขหนึ่งที่เรียกว่าคิมกอฮี คิมกอฮีเนี่ยชื่อเสียงดังมากนะครับ ดังในทางเลวมองว่าเหมือนเจียงชิงเลยนะ คือเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่ารับสินบนโอ้โหเต็มเลยฮะข้อหาเขา18ข้อหาแล้วเขาเป็นคนหน้าตาสะสวยจนผมก็งงๆอยู่นั้นผมเห็นบอกโอ้โหเมียประธานาธิบดีทำไมมันหน้าตาดีจัง นะฮะทำไมหน้าเด็กอะไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวหน้าเด็กด้วยอายุเท่าไหร่กันแน่ทำไมดูหน้าเด็กเด็ก <laughs> ผมอายุ30เปล่าอะ ก็ประธานาธิบดีมันจะ70อยู่แล้วทำไมเมียหน้าเด็กจังเลย ที่แน่ๆก็คือตอนเนี้ยอยู่ในคุก <laughs> โดนจับ กรณีรับสินบนนะฮะแล้วก็มีข่าวอื้อฉาวว่ารับสินบนหลายครั้งเลยไม่ว่าเป็นสร้อยคอแกร็บนะกระเป๋า แบรนด์เนมนะฮะกระเป๋าแบรนด์เนมนี่ดังมากเลยครับเรื่องนี้มีคนบอกว่ามีคนเอาไปให้ในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฝากคนเข้าทำงานในรัฐบาลนะฮะแล้วก็มีเนี่ย Dior กระเป๋า Dior เนี่ย ก็ยังงงอยู่ว่าก็คือเป็นสร้อยเพชรเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรพวกนี้แหละนะฮะ แล้วยังมีปัญหาอีกเรื่องโกงเอกสารเนี่ยแล้วมีเรื่องเกี่ยวกับปั่นหุ้นอีกนะฮะแล้วยังมีการสมัครเป็นครูสมัยก่อนเนี่ยแล้วเอาเอกสารปลอม มาว่าตัวทำงานตรงนู้นทำงานนี้จริงๆแล้วไม่จริงสักอย่างนะฮะปัจจุบันคิมกอฮีถูกข้อหา16ข้อหาออกหมายจับและนำไปควบคุมตัวในตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าต่อไปจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆคือติดคุกอ่ะ ดูหลักฐานแล้วก็ติดคุกอ่ะฝ่ายสามีประธานาธิบดียุนซักยอน ก็เผชิญข้อหากบฏ มีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตซึ่งก็ไม่น่าหนีไม่ได้นะผมดู หลักฐานอะไรก็ดูค่อนข้างมั่นคงอะว่าโดนแน่ๆทั้งสองคนเนี่ย นายกทักษิณก็ติดคุกเหมือนกันนะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาติดคุกจริง ด้วยความผิดจริงหรือเปล่าเพราะว่าคนที่ใส่ร้ายเขานี่มันก็ดูแล้วมันก็คือเราให้ความยุติธรรมเหมือนกันนะว่าเอ้ยโทษมันไม่น่าจะเยอะขนาดนี้แต่ก็โอเคครับ10 ปีลดมา1 ปีละนะเดี๋ยวอีกสักไม่กี่เดือนก็ออกละคงไม่ครบไม่ติดคุก1 ปีแล้วครับ คงติดสัก3 เดือนน่ะ แล้วที่เหลือก็ มาอยู่บ้านนะฮะก็คิดว่าเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรมากมายนะนายกทักษิณผมก็เลือกเขานะตอนที่เขาเป็นพรรคไทยรักไทยอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่ศรัทธาแล้วครับหมดศรัทธาแล้วครับเพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ทำอะไรที่เป็น น่าประทับใจเท่าไหร่นะก็หวังว่าเขาอาจจะกลับมาได้นะครับผมไม่ได้ดูถูกใครนะฮะแต่ว่าที่ผ่านมา2 ปีไม่ประทับใจ ก็เลยไม่อยากจะไปวุ่นวายเขาละแต่ฝากไว้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยต้องการคนดีคนเก่งนะครับถึงแม้นายกทักษิณไม่ได้มาทำงานการเมืองแล้วก็พรรคเพื่อไทยก็สามารถที่จะหาคนใหม่ๆนะครับเรายังศรัทธาในเรื่องของคนมากกว่าพรรคนะครับ ถ้าหาคนใหม่ๆเลือดใหม่ๆได้แล้วมาทำผลงานผมก็ยอมรับได้นะครับสมัยก่อนผมก็เกลียดนะครับพรรคพลังประชาชน <laughs> ตอนนั้นน่ะผมก็รู้สึกว่าเอาเงินไปถลุงซะเยอะเลยแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยการเมืองไทยมันไม่น่าสนใจไม่อยากพูดถึงมันวันนี้ก็พูดถึงการเมืองเกาหลีก็เลยมาเทียบนิดนึงว่า นายกเราก็ติดคุกเหมือนกับประธานาธิบดีเกาหลีเหมือนกันนะครับ ถ้าประเทศไทยเรามีความยุติธรรมนี่ก็จับไอ้พวกที่คอร์รัปชันเนี่ยมาติดคุกให้หมดนะครับ ประเทศเราก็จะไปได้นะครับ ใครทำชั่วต้องได้รับกรรมฮะเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยไม่ทำอีกนะผมไม่ได้อยากลงโทษใครนะ แต่ผมอยากให้คนรุ่นหน้าเนี่ยกลัวบาปกรรม กลัวโดนลงโทษเลยไม่ทำผิด ไม่ยอมทำสิ่งที่ชั่วร้าย เพราะกลัวโทษนะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญของกฎหมายครับ เราก็ไม่อยากลงโทษใครหรอกครับ เขาทำไปแล้วก็ให้อภัยได้ แต่ว่าไม่อยากให้คนรุ่นใหม่ทำผิดอีกนะครับ เกาหลีเป็นประเทศที่เจริญ แต่ทำไมคนเกาหลีเรียกประเทศตัวเองว่านรกโชซ็อน อันนี้คือเหตุผลครับ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร